ตำแหน่งที่เราจบกันไว้จ้ะ มาต่อกัน ข้างขวาจ้ะ6 มิล2เม็ด5 มิล1สีขาวจ้ะ5 มิล1 6 มิล2สวนเม็ดสุดท้าย ใส่6 มิลก่อน2เม็ดนะ5 มิลใส่ทีหลังจ้ะ เราจะวนเอ็นสั้น1รอบจ้ะเพราะว่า ตรงนี้เขาจะเป็นช่วงที่ เราจะเชื่อมงาน ให้เขา เหนียวเหนียวนิดนึงเพราะว่าเวลา เราเชื่อมกับอีกฝั่งหนึ่งเอ็นเขาจะล้างแล้วมันจะทำให้ตรงนี้อ้าเยอะ เพราะว่า ช่องเอ็นมันใหญ่ ซ้ายเชื่อม1ขวาขาว5 มิล2เม็ดจ้ะ เราจะข้ามไปทำอีกด้านหนึ่งละ วนสักหนึ่งรอบ จะไม่วนก็ได้จ้ะ แต่ป้าชอบวนให้ตรงนี้เขาแน่นๆ เพราะว่าวงเขาใหญ่ซ้ายเชื่อม1ขวา ขาว4 มิลจ้ะ2เม็ด สวน เม็ดเล็กเขาอยู่ด้านในเขาจะไม่ค่อยได้ดึงกันเท่าไหร่ฉะนั้นไม่เป็นไร ซ้ายเชื่อม1ขวา4 มิล2เม็ด เนี่ยจ้ะ ไม่เชื่อมจ้ะ ข้างขวา ขาว4 มิล 1 5 มิล 1 4 มิล 1 สวน เรากลับมาทำด้านนี้ละ แต่ป้าจะขึ้นให้ดูหน่อยนึง แล้วน่าจะจำกันได้ไหมเอ่ย ทำเหมือนข้างนี้เลยจ้ะ ซ้ายเชื่อม1ชุดนี้จะเป็นสีขาว ข้างขวาก็จะเป็น5 มิล 1 4 มิล 1 สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา5 มิล 1 4 มิล 1ซ้ายเชื่อม1ขวา5 มิล 1 4 มิล 1ซ้าย เชื่อม1ขวา5 มิล 1 4 มิล 1ซ้ายเชื่อม1ขวา ขาว5 มิล 1 4 มิล 1สวน นี่จ้ะเห็นไหมเขาก็จะเริ่มงอ ซ้ายเชื่อม1ขวา เขียว1ขาว4 มิล 1จ้ะ ซ้ายเชื่อม1ขวา ขาว5 มิลกับชมพู4 มิล ซ้ายเชื่อม1 ขวาชมพู2ซ้ายเชื่อม1ขวา ขาว5มิลกับ4มิลจ้ะ สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาเขียว1ขาว1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาขาว5มิล1ชมพู4มิล1สวน อันนี้ขาว4มิลชมพู4มิลขาว5มิลเขียว4มิล ซ้ายเชื่อม1ขวาชมพู2สวน ซ้ายเชื่อม1ขาว5มิล1 4มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา เขียว1ขาว4มิล1ซ้ายเชื่อม1ขาว5มิล1ชมพู1 สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาชมพูสองสวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาเขียวหนึ่ง ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขาว5 มิล1ชมพู4 มิล1ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ชมพูสอง สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง เขียวหนึ่งขาว4 มิล1สวน ดึงให้ตึงจ้ะ ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขาวขวาขาว5 มิล1ชมพู1สวน ดูวิดีโอเป็นหลักนะจ๊ะ ซ้ายเชื่อม1จ้า ชมพู2สวน มีเสียงก๊อกแก๊กบ้างเสียงลมอู้อู้บ้างต้องขออภัยจ้า ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวา5 มิล1ขาว5 มิลขาว5 มิล1ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาเขียว1ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาขาว5 มิล1ชมพู4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาชมพู2สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาเขียว1ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวา ขวา ขาว5 มิล1ชมพู1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาชมพู2สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา5 มิลขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาเขียว1ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขาว5 มิล1ชมพู1สวน ซ้ายเชื่อม1ชมพู2สวน ขวาชมพู2สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา เขียว1ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา ขาว5 มิล1ชมพู1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาชมพูสองสวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาเขียวหนึ่ง ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวา ขาว5 มิล1ชมพู1สวน
ซ้ายเชื่อมหนึ่ง
ขวา ชมพูสอง สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวา5 มิลขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาเขียวหนึ่ง ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาขาว5 มิล1ชมพู1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาชมพู2สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา เขียว1ขาว4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา ขาว5 มิล1ชมพู1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาชมพู2สวน ซ้ายเชื่อม1ขวา ขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1 ขวาเขียว1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1ช่วงท้ายนี่เราจะทำชุดนี้ ขาว5 มิลกับขาว4 มิลจ้ะ ทำไปจนสุดเลย ซ้ายเชื่อม1จ้า ขวา ขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขาว5 มิลขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1ขวาขาว5 มิล1 4 มิล1สวน ซ้ายเชื่อม1จ้า สุดทางแล้วนะ ซ้ายเชื่อม1แล้วก็ซ้ายใส่4 มิล1 5 มิล1สวน จะได้แบบนี้ แล้วจะกลับข้างจะกลับด้านมาทำฝั่งนี้